นางสุปิยาผู้ใช้ขาสร้างบารมี ขาจริงๆนี่แหละค่ะ นางเป็นนักวิ่งทีมชาติเหรอ หรือว่ามือนางไปไหน เอ้างง แล้วใช้ขาสร้างบารมียังไง วันนี้เตยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเผือกสีขาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เตยจะมาเล่าประวัติบุคคลสำคัญในสมัยพุทธกาลในภาษาที่ฟังง่ายแล้วก็สนุกด้วย เป็นเรื่องราวของนางสุปิยาค่ะ นางสุปิยาก็เป็นผู้มีตังในสมัยนั้นนะคะ แก๊งของนางเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 คนก็คือ 1. นางวิสาขาค่ะ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่านางเป็นคนที่รักการทำทานมากที่สุด สวยที่สุดแล้วก็เลิศที่สุด คนที่ 2 ก็คือนางสุปวาสาเป็นโยมแม่ของพระศิวลีนั่นเองและคนที่ 3 นางสุปิยาเป็นผู้ที่ชอบอุปถากพระภิกษุที่ป่วยไข้ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 คนก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้ามาก ครั้งหนึ่งที่นางมาฟังธรรมที่วัดค่ะกำลังจะกลับและก็เดินเยี่ยมเยียนพระภิกษุตามปกติ ต้องการอะไรไหมเจ้าคะขาดเหลืออะไรไหมคะ พบกับพระภิกษุป่วยไข้อยู่รูปหนึ่งค่ะ พระคุณเจ้ารูปนั้นจึงตอบกลับมาว่า ต้องการน้ำต้มเนื้อจ้ะนางจึงให้สาวใช้เนี่ยไปหาเนื้อที่ตลาด ปรากฏว่าไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
วันนั้นก็น่าจะเป็นวันพระนะคะ ก็เลยไม่มีการฆ่าสัตว์ นางก็เป็นกังวลค่ะ จะทำยังไงก็ได้รับปากไปแล้ว และพระคุณเจ้ารูปนั้น ถ้าไม่ได้ฉันน้ำต้มเนื้อเนี่ย
อาการอาจจะทรุดลงถึงขั้นมรณภาพก็ได้นางก็คิดไปต่างๆนานานะคะ
ทำให้ตัดสินใจ เฉือนเนื้อขาของตัวเองให้คนใช้เนี่ยนำไปทำอาหารแล้วก็นำไปถวายพระคุณเจ้ารูปนั้น แล้วก็กำชับด้วยว่าถ้าพระคุณเจ้าเนี่ยถามถึงนางก็ให้ตอบไปว่านางเนี่ยป่วยไข้ไม่สามารถมาถวายด้วยตัวเองได้ แล้วนางค่ะก็เอาผ้าเนี่ยมาพันขานอนจับไข้ไม่ลุกไปไหน พอสามีนางกลับมาถึงบ้านถามคนใช้ว่าอ้าวแล้วภรรยาของเราเนี่ยหายไปไหน นายหญิงนอนป่วยไข้อยู่ด้านบนเจ้าค่ะ สามีก็เลยขึ้นไปหานะคะ นางสุปิยาก็เลยเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง แทนที่สามีของนางจะโกรธหล่อนเป็นบ้าไปแล้วเหรอเฉือนเนื้อขาของตัวเองเนี่ยนะเอาไปถวายพระ แต่ว่าเขาไม่โกรธเลยค่ะ แต่กลับมีใจที่ปลาบปลื้มด้วยว่าภรรยาของเราเป็นผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าทำสิ่งที่ผู้อื่นเนี่ยทำได้ยากมากๆ เราควรจะอนุโมทนา ดังนี้ก็เลยไปนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกค่ะ มาฉันภัตตาหารที่บ้านตัวเองในเช้าวันถัดมา พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินทางมาถึงบ้านนะคะ ก็ได้ถามว่านางสุปิยาล่ะไปไหน สามีของนางก็เลยตอบว่านางป่วยไข้ลุกขึ้นมาต้อนรับไม่ไหว แต่พระองค์กลับบอกว่างั้นก็ไปช่วยพยุงนางมาเถอะ คนทั้งหลายก็ได้ช่วยพยุงนางมานะคะ พอพระพุทธเจ้าเห็นก็ได้ตรัสให้พรแก่นางว่า จงมีความสุขเถิด ด้วยพุทธานุภาพค่ะ เนื้อขาของนางก็ได้กลับมาเต็มดังเดิม หายเจ็บหายป่วยหายไข้ แล้วก็ยังมีผิวพรรณผ่องใสมากกว่าเดิมซะอีก เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้นางมีศรัทธาอย่างแรงกล้ามากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ไปสอบถามพระภิกษุรูปนั้นว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เธอได้ฉันเนื้อมนุษย์โดยที่ไม่ได้พิจารณาก่อนหรอ จึงได้รู้ว่าก็ไม่ได้พิจารณาก่อนนะคะ ทรงตำหนิพระภิกษุรูปนั้นเป็นการใหญ่ และมีบทบัญญัติขึ้นมาว่า ห้ามพระภิกษุฉันเนื้อมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ใครที่ฟังแล้วปลาบปลื้ม โอ้ เราอยากสร้างบารมีด้วยขาแบบนางบ้างจัง ขอเตือนว่าอย่าลอกเลียนแบบเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้พระภิกษุก็มีบัญญัติห้ามฉันเนื้อมนุษย์แล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ปรินิพพานไปแล้ว
ขาของเราก็อาจจะไม่ได้กลับมา แล้วมันคงต้องเจ็บมากแน่ๆ แต่ยังมีการสร้างบารมีที่นางได้ให้ไว้เป็นต้นแบบแก่เรา ก็คือการได้ช่วยอุปถัมภ์พระภิกษุที่ป่วยไข้ค่ะ ยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้โควิดระบาดหนัก พระไม่สามารถบิณฑบาตได้ตามปกติ แล้วก็ยังมีการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆนานาในการรักษาสุขภาพนะคะ ใครที่ยังพอมีกำลัง เราก็สามารถไปถวายข้าวสารอาหารแห้งหรือว่ายาเนี่ยเพื่อพระภิกษุที่อาพาธได้นะคะ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังตรัสไว้ว่า ผู้ใดต้องการอุปถัมภ์เราจงไปอุปถัมภ์พระภิกษุที่ป่วยไข้เถิด แสดงว่าการช่วยบำรุงพระภิกษุที่ป่วยไข้เช่นนี้ มีอานิสงส์มากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนของเราได้ดูนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป Follow กด Subscribe เพจเผือกสีขาวไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ